เอาเลยครับ งานนี้ไม่ให้เจ้าบ่าวทำแต่ให้พ่อกับแม่หอมแก้มกันครับผม เอาอยากได้ไหมพ่ออยากได้ไหม
แต่งงานมาสิให้ลูกอ่ะพ่อแม่ก็แม่หอมกันบัดเนี่ย
โอ้ยค่อยก็เคยพ่อเฮ็ดงานเล็กของโลกพี่น้อง บ่ได้แปลงฟันเดียวแม่บอมให้หอมบ่บ่ได้แปลงฟันเดียวให้หอมบ่ หอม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 เลย โอ้ย งานแรกของโลกให้เจ้าบ่าวเฮ็ดให้พ่อเจ้าบ่าวกับแม่เจ้าบ่าวหอมกัน โอเค ประตูแรกผ่านไหมครับผม ผ่านผ่านเอาซองให้เพื่อนเนี่ยเอาซองก่อนเอาซองก่อนเอาซองก่อน โอ้ยมาเขายากเลยเนาะขนาดเป็นเหียนเจ้าของกับเขายากสู
ประตูนี้ไม่มีซองทำไมเจ้าสาว
ด่านนี้ให้เจ้าบ่าวทำอะไรครับด่านนี้ทำอะไรครับผม
ประตูนี้ไม่มีซองนะคะ อะไรนะคะ ถ้าไม่เจ้าสาวมาประตูนี้ไม่มีซองนะคะ เอาไม่มีซองก็ไม่ให้ค่ะ เจ้าสาวมาไม่มีซองเอาเจ้าสาวมาก็จะมีซอง จ้า รักน้องนุ่นไหม รักมาก
รักที่สุดครับ
รักที่สุดทำไมเสียง
เอาไหมยังไม่พอใจเดี๋ยวเปิดไม่ได้ ยังเปิด น้องให้เจ้าบ่าว น้องเจ้าบ่าวเต้นดู
อยากให้เจ้าบ่าวเต้นเด้งดึง
เป็นน้องสาวเจ้าบ่าวเต้นแทนกันครับ
ให้น้องเจ้าสาวมาเต้นแทนครับ
มาเลยมาเลย
น้องสาวจะเต้นแทนครับเด้งดึงครับเด้งดึง
มาเลยมาเลย
เอาเด้งดึงเอาเด้งดึง ผ่าน ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ อ๋อด่านนี้ด่านนี้เพิ่นสิใส่ผ้าครับผมใส่ผ้าไหมยางดีครับผม
แม่แม่เอามาเลยค่ะมามา จุงเจ้าบ่าวเข้าบ้านจุงเข้าบ่าวเข้าบ้าน
โอ้ใส่ผ้าสลุงไหมยางดีอะเออ โอ้ใส่ผ้าไหมบุรีรัมย์พวะ ผ้าไหม เออผ้าไหมลายไซปลาไหลครับใส่ไซยัน เออผ้าไหมทางบุรีรัมย์ทางสุรินทร์เพิ่นลายนี้ก็เนาะ ต่อไปเป็นการล้างเท้านะครับผม โดยญาติฝ่ายเจ้าสาวสิล้างให้ ให้เหยียบถึงหินจะได้เป็นผู้ดักแน่นมีจิตใจนักแน่นคือหิน เหยียบถึงหินครับเหยียบถึงหิน เหยียบถึงหินให้เป็นผู้นักแน่นคือหิน แล้วกันยาแพกให้เป็นผู้อ่อนลาบครับยาจะได้แข้งต่อปอเท้าเมเท้า
ล้างสองเท้า
มีพระอ่าบัดนี้พาเสียดลูกพาเสียด
เอาผ้าผ้าผ้า
เอาเสียดเสียดตีนเสียดตีนให้พี่ไอ
โอเค เดี๋ยวถาม
โอ้เจ้าสาวมารับเจ้าบ่าวแล้วครับผมเจ้าบ่าวเจ้าสาวมารับเจ้าบ่าวแล้วเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ ลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่พิธีงานเลยนะครับ ผู้ใหญ่เฮาไล่ผู้เฒ่าผู้โตเฮาไล่ครับผม ให้คำให้คูณ
แกแกมามามาพี่พี่เออ พี่เออ ผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ย